ธรรมศาสตร์ number one นะน้องนะ
สวัสดีนักศึกษาที่รักทุกท่าน ผมศาสตราจารย์นรนิตเศรษฐบุตรนายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอต้อนรับนักศึกษาในนามของสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมเคยบอกนักศึกษาธรรมศาสตร์มาหลายรุ่นแล้ว ในโอกาสที่แรกเข้ามาธรรมศาสตร์ว่ามาเถิดมาเรียนรู้ยังมีครูในแดนโดม หนุ่มสาวสง่าโฉม เธอคือโคมประดับเวียง เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากบอกก็คือว่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา ที่ยินดีที่จะต้อนรับเยาวชน เข้ามาศึกษาหาความรู้ และเราก็มีครูที่พร้อมจะให้ความรู้ ความรักความเข้าใจ ให้ทั้งวิชาการ และแนวคิด เพื่อสร้างให้ท่านทั้งหลายเป็นคนดีที่พึงปรารถนาของสังคมไทย ยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายที่ท่านจะเรียนรู้เมื่อท่านเข้ามาอยู่ธรรมศาสตร์ ขอให้เข้ามามาเรียนรู้เรื่องธรรมศาสตร์ และเรียนรู้วิชาความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกคน อาจารย์ในนามของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็อยากจะมาเจอหน้ากับพวกเรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตลอดช่วงระยะเวลาในการต่อสู้ของนักศึกษา เพื่อที่จะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ทุกคนก็คงได้ใช้ความพยายามมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในโอกาสนี้อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่เป็นนักสู้แล้วก็ตั้งใจมีความอดทน นั้นอาจารย์ก็เชื่อมั่นนะคะว่าธรรมศาสตร์ของเรานั้นเนี่ยมีความพร้อมที่จะบ่มเพาะนักศึกษาทุกคน สามารถที่จะทำงานเพื่อประโยชน์ให้กับสังคมและก็ประเทศชาติ ตลอดจนมีความมั่นใจนะคะว่าพวกเรานั้นเมื่อจบการศึกษาแล้วจะสามารถทำงานที่ไหนในโลกก็ได้ นั้นเราก็จะเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษา นั้นเราก็เชื่อว่าสิ่งที่เราจะเตรียมความพร้อมเพื่อให้เราสามารถทำงานที่ไหนในโลกก็ได้นั้นเนี่ยประการแรกก็คือเรื่องของการสร้างพลังการทำงานแห่งอนาคตหรือที่เรียกว่า Future Workforce ประการที่สองก็คือ Future Workplace หรือพัฒนาที่ทำงานแห่งอนาคตให้เราสามารถทำงานได้ ประการที่สามก็คือ Future Campus Life สร้างชีวิตชีวาในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งอนาคต และสุดท้ายก็คือ Future Collaboration หรือพัฒนารูปแบบของความร่วมมือแห่งอนาคต นั้นเพื่อให้นักศึกษาและคนธรรมศาสตร์ พร้อมที่จะเป็นกำลังคนแห่งอนาคต ดิฉันจึงขอให้ทุกคนมาร่วมกันสร้างธรรมศาสตร์ ให้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งอนาคตไปด้วยกัน สุดท้ายก็ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนเข้าสู่รั้วของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่างอบอุ่น Welcome to you แปดเจ็ด นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ในนามของสมาคมธรรมศาสตร์ และคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ขอต้อนรับนะครับนักศึกษาใหม่นะครับของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยมีบทบาทมานะครับมากกว่าเกือบ เก้าสิบ ปีแล้วนะครับที่ได้สร้างนะครับบัณฑิตนะครับให้กับภาคสังคมการเมืองเศรษฐกิจของประเทศนะครับ และวันนี้ท่านมาเป็นนักศึกษาใหม่นะครับ เราก็ขอต้อนรับเข้าสู่รั้วโดมนะครับ หวังว่ารั้วโดมก็จะทำให้ท่านมีประสบการณ์ในเรื่องของความรู้ความเก่งนะครับ รวมทั้งการอยู่ร่วมกันในด้านการมีหน้าที่สิทธิเสรีภาพและภราดรภาพที่ต้องอยู่ร่วมกัน ขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านเรียนหนังสืออย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับ แล้วก็ออกไปเป็นทรัพยากรบุคลากรที่ดีของประเทศและของโลกต่อไป ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีและยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ เพื่อนใหม่ รหัส หกสิบสี่ ทุกคนนะครับ มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง เป็นมหาวิทยาลัยที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน รวมไปถึงการพัฒนากิจกรรมของธรรมศาสตร์เช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของวิชาการ บำเพ็ญประโยชน์ ศาสนา วิกีฬา หรือว่าศิลปวัฒนธรรม ล้วนถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับความแตกต่างหลากหลายของพวกเราในรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นอกจากนี้ครับ ปีนี้องค์การนักศึกษาจะผนึกกำลังร่วมกับคณะกรรมการนักศึกษาทุกคณะ ชุมนุมชมรม และท่าพระจันทร์ ศูนย์รังสิต ศูนย์ลำปาง และศูนย์พัทยา เพื่อที่จะเน้นสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ เคียงข้างนักศึกษาทุกปัญหา เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมออกแบบมหาวิทยาลัยอย่างสร้างสรรค์ รวมสร้างสังคมแห่งการเคารพ เรียนรู้ และเสมอภาคซึ่งกันและกัน ยึดมั่นในหลักการมีส่วนร่วมและอุดมการณ์ประชาธิปไตย เพื่อให้กลายเป็น New Standard New Generation ในยุคของ New Normal แล้วพบกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ